ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีน ดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน เลิกแบ่งชาติการเถิดนา ลืมสากินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่า ได้แต่เพ้อถึงฝันต้นคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียงนี้ ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นงัวลืมตีน ดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเทียมทอง
พอรู้ว่าหมูนี่อย่าไปสู้เลยกับเสียเริด รู้ว่าเป็นพานกิจรานปราด นั่นคงจะผิดความคาดหมาย ตัวเป็นหมูนี่อย่าไปสู้เลยกับเสื้อลาย รู้ว่าควายอย่าอดแรง ไปแกล้งคด เป็นระฆังที่จะดังก็ไม่เท่าคง เอาแทนทองมาตู้ยิ้ม คงสิ้นหมด น้ำตาลอ้อยที่ย่อยทุกจมูกหมดแล้วใครจะอดอยู่ได้ อย่าไม่นึก พระคุณเจ้าท่านปนวดนี่บวชมาตั้งหลายปี แต่พอสตรีเข้าไปหา ถึงเป็นพระก็ต้องสึก น้ำในมหาสมุทรมันสุดจะลึกแต่อย่านึกว่ามากไป มากกว่าใจของมนุษย์ สุนทรภู่ท่านเป็นครูแห่งกวี แต่ว่าคนดีในแผ่นดิน มันยังดีไม่สิ้นสุด ใช้ความรู้คู่ปัญญาเปรียบเสมือนอาวุธ ง่ายถึงจุดก่อนนะ ต่อจะชัก โบราณว่าคารมนิคมเสมือนมีดไม่ถึงขีดย้ายออก ออกไปอยู่นอกฝัก ผมจากสุภาษิตมาเทียบนิทาน ว่าผมจากสุภาษิตมาเทียบนิทานแต่อย่าให้นานนักโอ้ยญาติรักจงได้ฟัง โอ้กระผมนั่งชานั้น โอ้แล้วให้ญาติรักจงได้ฟัง โอ้กระผมนั่งชานั้น อยู่ให้เหมือนลิ้นงูในปากงู ไม่เคยถูกเขี้ยวงูอยู่สุขสี อยู่ในโลกไม่เคยถูกเขี้ยวโลกี เป็นเช่นนี้อุปมาอย่าฟันเฟือน คิดดูบ้างนั่งได้ในปากงู ก็ไม่ถูกเขี้ยวงูอยู่เสมือน อยู่ในห้องอยู่สบายภายในเรือน มีข้าวเงื่อนวันพระภควันสวัสดีครับท่านผู้ชม กระผมหนังชานันท์ ลูกทุ่งบันเทิง คำสุภาษิตบทนี้ครับ เป็นคำสุภาษิตของพระพุทธทาส ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าอยู่ได้ในปากงูแต่อยู่อย่างไรไม่เคยถูกเขี้ยวงูครับ ก็เปรียบเสมือนสังคมปัจจุบันนี้ ที่ผู้คนเขา ใส่หน้ากากเข้าหากัน กระผมหนังชานันท์ ลูกทุ่งบันเทิง ซึ่งเป็นยุวศิลปิน หรือผู้สืบทอดเจตนารมณ์ประเพณีของพ่อแม่พี่น้องชาวปากใต้ หรือเป็นอาคันตุกะ ผู้ให้ความสำราญยามวิกาล มาแล้วครับท่าน มาแล้วถึงแล้วไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากจินตนิยายปลายปากกา สำหรับค่ำคืนนี้ขอเสนอนิยายเรื่อง ตามล่าคนฆ่าแม่ ตามล่าคนฆ่าแม่ ผมจะขอสมมติณที่ตรงนี้ให้เป็นเมืองเมือง เมืองนี้ชื่อว่านครทันตบุระครับท่าน บุคคล ที่ท่านได้เห็นอยู่ในณขณะนี้ นี่คือท่านนายก ท่านนายกผู้นี้ชื่อว่าคุณณรงค์ครับท่าน เช้าตรู่วันนี้ครับ ท่านได้เรียก จ่าขวัญเมืองและหมู่สมอขึ้นมาตรงนี้ จะมีสาระ จะสนทนากันในประการใด ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามชมตามล่าคนฆ่าแม่จากพวกเรา และชาวคณะสวัสดีครับท่าน มองอดีตปัจจุบันหรืออนาคต โอ้แม่ อนาคต มองอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ที่ปรากฏในปัจจุบัน นั้นไม่ดี อารยธรรมตะวันตกมักดื่นกลิ่นก้อนที่ดีงามก็สูญสิ้น วันเมืองน่าเสื่อมศักดิ์ศรี ตั้งวัฒนธรรมจารีตประเพณีทุกวันนี้ให้พราก หายไปจากชุมชน นักการเมืองระดับชาติขาดคุณธรรมคิดระยำกองชาติ คิดแลแล้วกาเดชผล ประชาชนคนรากหญ้าพากันจนมีหนี้สินล้นพ้น สมนาดอกเบี้ยบาน จนเสื้อนอกพูดลอกรวงประชารัฐเป็นวงจรอุบาท มันคิดจะสร้างหลักฐาน พวกนายทุนก็ร่วมหุ้นกับรัฐบาล สร้างเหตุการณ์เลียนาย นอสบายดื้อ ชอบใส่ร้ายให้หมดละกดผู้ดีถือว่ามีศักดิ์ศรี นอคนนับถือ เราจึงเรียกพวกท่านมาหรือเพราะท่านคือกลไกรัฐ ต้องพัฒนา แต่งาช้างมันยอมไม่งอกในปากสุนัข เมืองเอ๋ยมอง ธรรมชาติเป็นผู้กำกับหรือบงการ สรรพสิ่งทั้งหลายที่อุบัติขึ้นในโลกนี้ ธรรมชาติคือผู้สร้างและผู้ทำลายไปพร้อมๆกัน จะสร้างคู่กรณีดีชั่วมืดสว่าง แต่ธรรมชาติจะสร้างความสมดุลให้กับสรรพสิ่งที่อุบัติขึ้นในโลกนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายคลึงกับธรรมชาตินั่นก็คือภูมิปัญญาของนักปราชญ์หรือคำพังเพยหรือคำสโลแกนของนักปราชญ์ชาวบ้าน คำพังเพยหรือคำสโลแกนของนักปราชญ์ชาวบ้านที่ได้กล่าวไว้ว่า สังคมมนุษย์ทุกวงการหรือทุกองค์กร จะมีผลสรุปของสาระนั้นๆได้ เช่นองค์กรศาสนาก็จะมีสโลแกนว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว องค์กรนักดนตรีจะมีสโลแกนว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานของคนชอบกลนัก วงการภาพยนตร์จีนแค่นี้ต้องชำระ10 ปียังไม่สาย วงการภาพยนตร์ไทยยิงภูเขาเผากระท่อมตอนจบตำรวจมา นางเอกปัญญาอ่อน ทีนี้วงการคนเจ้าชู้ตายหมดกดีกว่าตกน้ำตาย วงการนักการเมืองตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวร คราวนี้เราจะถามถึงความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่พนักงาน หรือการปฏิบัติงานของข้าราชการ และความเป็นอยู่ของประชาชน สมัยนี้ ข้าราชการตั้งแต่ชั้นผู้น้อยขึ้นไปจะต้องอาศัยระบบเลียข้าเลียแข่งตำแหน่งดี นี่เช่นหมู่หม้อนี่ อันที่ตะเน้นคนที่ว่างอบนเปลือกปากมันนั้นไม่ใช่นวดมันทีหรอก แล้วเป็นอะไรคนหน้าแข็งนายเพชร แล้วเรียกกันจริงประเทศไทยนี่แล้วเรียกกันแหละ เลีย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 ละลางลิ้นคอยเลียละเซินละเซินเชิญเถิดเชิญพ่อจำเริญละเชิญเพลิดเชิญเพลินละเชิญเรื่องเรื่องรมก็ให้สุขสมที่ลางลิ้นคอยเลียถ้าอยากได้ดินให้สาวลิ้นเลียไป ถ้าอยากได้ดาวให้สาวลิ้นเลียมาสองมือวันตาละสองขาขันไปเอาหมูเข้าไปแล้วเอาไก่เข้ามาเพียงชึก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 จะดำจะดำจำ อ๋อยีมามึงเลยพนัน มึงแรงพนันมึงรู้ไหมไอ้เมืองมึงดูหมิ่นเจ้าหน้าที่กุยควง ควงกูกออะไรนี่ กออะไรกอดูหมิ่นเจ้าพนักงานเลย อันมึงรู้ไหมว่ามึงมีความผิดตามมาตรา136ตามประมวลกฎหมายอาญาจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือว่าตั้งปรับตั้งจับ ก็ว่าตั้งจำตั้งปรับอะไรถูก แสดงว่าข้าราชการปฏิบัติงานกันเช่นนี้ครับ ประชาชนถึงได้มีความเดือดร้อนครับ อันนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง ปฏิบัติงานไม่อยู่ในกรอบของกฎหมาย ประชาชนคนรากหญ้าก็พากันเดือดร้อน ที่นี่กฎหมายบางกฎหมายเขาไม่รู้ เขาออกมาหรือเขาไม่พิจารณาให้ดีก็เดี๋ยวมาใช้ ก็ทำให้ประชาชนคนรากหญ้าเดือดร้อนกันทั้งประเทศ ใน กฎหมายในที่ว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนมึงแรงให้ดีนายเมืองนะ กูเล่เล่ตำรวจอย่างมังหน้าโรงนี้ กูบอกจับทั้งนายหนังทั้งลูกคู่กูบอกไปตา ในกฎหมายไหนที่ว่ามันทำให้เดือดร้อน กฎหมายไหนไอ้หมอมึงอ่ะเล่ไม่ได้คนคน ฮะแม้นเด็กสงกรานต์ใช่แล้ว ก็กฎหมายมา ว่ารถยนต์คันหนึ่งห้ามนั่งกระบะห้ามนั่งในเก็บ บังคับใช้ได้วันนั้น แล้วโดนปรับไปไม่รู้กี่คนเลย และทีนี้เดือดร้อนไหมกูถามมึงเลยที เดือดร้อนกันทุกวงการทุกอาชีพทุกสาขา เดือดร้อนไปถึงคนที่ไม่มีรถ แล้วคนไม่มีรถเลยเดือดร้อนเลย คนไม่มีรถนั่นแหละหมดเดือดร้อนเร่ง ตีไปไหนก็ต้องพลอยรถเพื่อนนะพลอยก็พลอยไม่ได้เพราะว่านั่งในแคบก็ไม่ได้นั่งในกระบะก็ไม่ได้ ตีออกปากรถเพื่อนทุกคนไปงานศพนั่งท้ายกระบะก็ไม่ได้เลยแล้วพี่เลยอย่างนั้น และรถยนต์คันนั่งได้สองคน แล้วซื้อมาแค่ล้านแล้วซื้อมาทำแมวได้ ซื้อรถพ่วงข้างจะไม่ดีว่า โอ้จริง เหมือนที่ไอ้เมืองว่า เดือดร้อนกันทุกสาขาทุกอาชีพ อาชีพอะไรมั่งที่เดือดร้อน เดือดร้อนกันทุกอาชีพเนี่ยโม ตั้งแต่บริษัทห้างร้านขายรถยนต์นั่นก็เดือดร้อน เพราะว่ารถยนต์คันนั่งได้สองคนแล้วไม่ซื้อมาทำแมวเลย เดือดร้อนไหมเดือดร้อนกันทุกอาชีพ อาชีพก่อสร้างก็เดือดร้อนเพราะว่าต้องทุกลูกน้องไปนี่ อาชีพจับกุ้งอาชีพเกษตรกรไปนี่ก็ต้องใช้รถทุกคนงาน แม้แต่โม่เราศิลปินนี่ก็ยังเดือดร้อน โม่เราศิลปินนี่ เดือดร้อนกันทั้งเป้ไม่ว่านั่งลุงโนราลิเกพระเพลงบอกก็ต้องใช้รถตุกลูกกูตุกทีมงานไป ขนาดอาชีพพระนี่ก็ยังเดือดร้อน อิฮัมบุยอาชีพพระยังกันเนี่ยอ๋อยังเลยอาชีพพระ ทำไรอาชีพพระอ๋อเสียวสวดผีเลยทำไร โอ้นี่สวดผีนี่เป็นอาชีพกันโอ้ได้เงินล่ะ ไม่เป็นอาชีพเรืออันมึงไม่เชื่อมึงตามบ่ตาเหลี่ยมเล่ตา แล้วเดือดร้อนเลย เอาไม่เดือดร้อนเพื่อไปสวดผีมาเขาไปกันเป็นชุดหน่อยมอเขาไปกันตั้งสี่รูปนึง แล้วรถยนต์คันนั่งได้สองคนเลยไปกันเพื่อ เอาก็ไปรถเครื่องกันเลย นั่งรถเครื่องเขาอีกก็นั่งรถเครื่องทุกวันเฉยใจโอ้ ระดับสมภารปนี้เขาสร้างรถส่วนตัวกันแล้วเพ่อันมึงไม่เชื่อมึง ไปตามประธานเลียมเลยทางไปตามเองแต่เรื่องเลยกูอ่ะ แกมาโยน จริงมันอย่างที่จ่าเมืองพูดครับอันนี้ ที่นี่กฎหมายนี่ไม่รู้เขาเอาสมองส่วนไหนคิดไม่ตามประธานเลียมเลยนะ ที่นี่อันมาพูดถึงเรื่องการครองชีพกับ ประชาชนคนรักยาไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ประสบปัญหาความเดือดร้อนเพราะว่าไรเพราะว่าชาวนาชาวสวนชาวไร่นี่สมัยนี้ชอบความสะดวกสบาย แต่ว่ามันลงทุนสูง เช่นราคาปุ๋ยเครื่องมือเกษตรกร ที่นี่ทำเลวผลตอบแทนมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ที่นี่ผมว่าถ้าเกษตรกรหรือว่าชาวนาปะนี้ถ้าว่าหันไปทำนาแบบแต่แรกแบบแต่ก่อนคือไถกับวัวกับควายนะ ทำกันแบบสมัยปู่ย่าตาทวดที่เขาทำกันมา แล้วไม่ดีว่าใช้รถแทรกเตอร์ลุย นั่น กูยับไม่เห็นด้วย กูยับไม่เห็นด้วย ใครก็ไถกันแล้วกับวัวกับควาย มึงได้ละ มึงสมัยโบราณ มึงสมัยหัวสมองมึงยังแต่ก่อนอยู่เลย ไอ้เจ้าเมืองสมองควาย ไหนควายไม่ดีพันพรือ